อ้าวสวัสดีนะครับเฮ้บเฮ้บวันนี้ก็มาพบกับพี่เสือปั่นสล็อตเช่นเดิมนะครับผม กับเกมนะฮะ Cocktail Night นะฮะ หรือค่ำคืนแห่งค็อกเทลเอ้ยค็อกเทลงั้นค็อกเทลนะฮะโอ้โห ตกภาษาไทยนิดนึงนะฮะเดี๋ยวไปเสริมภาษาไทยมานะครับผมเฮ้บเฮ้บ ไปวันนี้พี่เสือนะพกทุนมาห้าร้อยห้าสิบห้านะฮะ เริ่มต้นที่ bet ละเท่าไหร่ดีนะฮะวันนี้พี่เสือนะขอ bet ละยี่สิบละกันนะครับผมไปสิบหมุนเริ่ม ฮึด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 อ๋อยังไงเนี่ยหมายแรกจะ scatter มาหรือไปบ้างนี่หยุดหยุดหยุดไม่เอ้ยไม่หยุดไม่หยุดก็ไม่เลยต่อถ้าเกิดเลยต่อเมื่อกี้มีมาแน่นอนนะฮะ โอ้ย หมายแรกก็เสียวแล้วนะครับผมเมื่อกี้ อย่างเงียบก็พออย่างเงียบก็พอเออ สวยนะ เซเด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 เซ เออสวย อย่าอย่าอย่าเกียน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 รีบมารีบมาเออ มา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  มาเอ้ยเอากูนึกว่าเคไหลต่อเย็ดเค เอาวันนี้พี่เสือก็มาช่วงเวลาบท bonus time เช่นเดิมนะครับผม ค่ำคืนแห่งค็อกเทลนะฮะวันนี้พี่เสือจะไปดื่มนะฮะมาหาเงินแป๊บนะฮะช่วงเวลา bonus time นะฮะ จัดไปนะฮะ ใครอยากทราบช่วงเวลา bonus time นะครับผมลิงก์นะฮะจะอยู่ใต้คลิปนะครับผมสามารถเข้าไปกดติดตามเอ้ยขอลุ้นก่อนลูกมารีดอกนี้หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง เออมาดีมาดีหนึ่งพันหกร้อยหกสิบสองเงินรางวัลก้อนโต อ่าสำหรับใครที่อยากติดตามพี่เสือนะครับผมสามารถติดตามที่ลิงก์ได้นะฮะอยู่ใต้คลิปนะฮะ จะมีแจก wallet แจกเครดิตฟรีนะฮะเวลา bonus time นะฮะเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับผม รางวัล mega นะครับดอกนี้ไหลไปเท่าไหร่นะหนึ่งโอ้จะบอกว่าหนึ่งหมื่นนะหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดนะฮะไปยาวไป ดอกนี้พี่เสือขอเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะฮะ bet หกสิบนะครับผมสักสิบหมุนนะครับผมไป เออ โหยดอกนี้มาแล้วก็พันกว่านั่นหนึ่งพันแปดสิบแปดร้อยเจ็ดสิบสองนะฮะเจ็ดเค มาดิมาดิเออ เจยังไหลเออเจยังไหลนะเข้าช่องสองอะไรต่อเคช่องแรกก็โอ้ยเคมาดอกนี้ อึบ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 โอ้โหคูณสิบสองไปแล้วนะ โอ้ยนึกว่าจะไหลต่อนะฮะ เงินรางวัลก้อนโตนะสามพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม อ่า เออดอกนี้ไปเท่าไหร่เนี่ย ไหลต่ออือ แล้วมันก็โตช่วงนี้นะแม่งแตกดีจัดนะครับขอว่าเกมค่าย pg นะจะออกรั่วๆนิดนึงนะช่วงนี้นะฮะ ใครสนใจนะฮะผมเล่นเล่นที่เดียวกับพี่เสือนะครับผมติดตามลิงก์ได้เลยนะฮะอยู่ใต้คลิปนะฮะ อ่าใครที่ชื่นชอบคลิปพี่เสือก็สามารถ กดติดตามกดถูกใจคลิปนะครับพิมพ์ให้กำลังใจกันได้นะฮะ ฮึบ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  ฮึบอือหวายอยากกินวายเลยนะฮะวันนี้ เอ้ยเจช่องสองเปล่าโอ้ยไม่ไหลต่อวะ เออ โอ้โหตอนนี้นะฮะทุกคนพี่เสือก็ขึ้นมาเยอะนะ จังหวะนี้รู้สึกว่ามันขึ้นนะฮะ ขอเพิ่ม bet เลยนะครับ bet จำสุดเลยนะ bet สูงสุดนะคือ bet สี่ร้อยนะไป ต้องมาบ้างแหละต้องมาบ้างแหละ ไม่มาก็เกลือนะ ไม่มาก็จบเห่นะ โอ้โห ว่ายังไงเนี่ยว่ายังไงไม่เงียบนะฮะไม่เงียบพี่เสือไม่เงียบนะ พี่เสือไม่เงียบนะอือหือเอาดีแม่งต้องมีมาบ้างเหรอวะสี่สิบสี่สิบหมดสี่พันอ่ะ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอ้โห เงียบเหลือเกินนะฮะ โอ้โหกำขี้เดียวกำตนหน่อยดิเฮ้ย เข้านิดหน่อยเข้านิดแต่เข้าน้อยหน่อยนะฮะอย่าว่า วันนี้นะครับผมจะได้กินเหล้าขาวหรือจะได้กินไวน์นะฮะ จะได้กินเหล้าขาวหรือจะได้กินไวน์นะโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยนึกว่าจะได้กำแต่ตดนะครับไอ้เหี้ยได้กำขี้ดอกเคมาดอกนี้เต็มหน้าไปดิเออ ไปแล้วนะครับวิ่งไปดอกนี้เจยังไหลต่อนะฮะ เอ้ยชามะนาวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ รู้แต่เข้านะฮะดอกนี้นะฮะ เงินรางวัลก้อนโตนะครับผมเงินรางวัลก้อนโต สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยยังไหลต่อนะฮะ โอ้โหสองไม้สุดท้ายสุดยอดนะครับเวลิกูดมากเลยนะครับบึ้มบั้มมากเลยบึ้มบั้มมากเลย ยังไหลต่อนะ เสียงออกแหบๆนิดนึงนะวันนี้นะโอ้โห ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมรางวัลก็โตไปแล้วนะครับ สี่หมื่นห้าพัน นะฮะ โอ้ฉุดไม่อยู่จริงๆอะฉุดไม่อยู่จริงๆขออีกสิบหมุนสิ เหลือแต่รอเข้าโอ้ยเข้า scatter เดี๋ยวแม่เข้า scatter เดี๋ยวแม่ มามาเอ้ยเจยังไหลโอ้โหเต็มหน้าดอกนี้เต็มหน้าดอกนี้จะได้เท่าไหร่นะฮะ ปั๊ม สามหมื่นแปดนะ ขอ scatter ต่อได้หรือเปล่าครับ มามามาเถอะ โอ้โหดอกนี้นะฮะดอกนี้นะครับไม่ใช่น้อยๆนะฮะวันนี้พี่เสือนอนกินอีกแล้วนะครับผมพี่เสือปั่นไม่เก่งแต่พี่เสือก็ปั่นเกือบได้ตลอดนะครับใช้คำว่าเกือบนะครับได้ตลอดไม่ได้นะฮะ อ่ากว่าจะเทพนะครับเสียไปเยอะ สามหมื่นแปดนะโอ้โห โอ้ยสิบยังไหลนะครับสิบยังไหลนะเอ้ยเอาดิเอาดิ ลุ้น scatter ไหนๆก็ลุ้น scatter นะครับจังหวะนี้มันเข้ามากอยู่แล้วนะเงินรางวัลก้อนโตไปสี่หมื่นแปดนะครับโหยัดแค่ สงสัยวันนี้นะครับจะได้ไปเที่ยวแล้วนะครับโอ้ยต้องมาแล้วแหละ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  อันนี้นั่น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  มาหลอกกูหยุดสิเออเออ โอ้โหเมื่อกี้โอ้มาห้าตัวเลยนะฮะมาทีมาห้าตัวอย่างนี้ มาทีมาห้าตัวอย่างนี้หมายความว่ายังไงนะฮะ จะ free game โอ้จะ free game หรือฟรีเกลือนะครับมาลุ้นนะฮะเอ้ยหมายแรกก็เข้ามาหลอกหรือเปล่านะฮะ หมายแรกเข้ามาหลอกหรือเปล่านะฮะ เออ ดอกนี้ เออแม่งเอ้ยขอแหบนะขออภัยทีนะฮะอือหือ เงินรางวัลก้อนโตนะฮะมีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบนะฮะ ค่ำคืนแห่งค็อกเทลจริงๆนะครับผมใครที่สนใจนะฮะใครที่สนใจอยากเล่นตามพี่เสือนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ เออไอ้เหี้ยรางวัลก้อนโตนะฮะยังได้อยู่นะฮะ ขอแบบบึ้มบั้มแซมเบ้หน่อยได้ไหมครับผมบึ้มบั้มแซมเบ้หน่อยได้ไหมครับ ชุดปึ๊บปึ๊บ ฮึบฮึบฮึบ อืมแม่งเอ้ย ฟรีในฟรีหน่อยดิฟรีในฟรีหน่อยดิมาดิ โอ้โหหกหมุนนะมาหน่อยดิเฮีย อย่าว่านะฮะอย่าว่านะฮะ จะแตกมาเท่านี้จริงเหรอฮะ เออไหลต่อสิบสิบเข้าช่องสาม ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรนะฮะก็ถือว่ายังได้อยู่นะ <coughs> ไม่เกลือมากนะฮะ ไม่ถือว่าไม่เกลือนะฮะไม่เกลือเลยนะครับถือว่าได้เยอะเลยถือว่าได้เยอะเลย เออดอกนี้ยังไหล ดอกนี้ยังไหลยังไงเออไอ้เชี่ยเอ้ยนึกว่าจะเต็มหน้านะฮะยังไม่เต็มหน้านะฮะอืม มาดิเอ้ยไม่ เจอรางวัลก้อนโตไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบนะ โอ้โห เอาดีแม่งดวงอะไรจะดีขนาดนี้นะโอ้ยพอแล้วนะพอแล้วนะโอ้ย กดหยุดพอไม่ทันนะฮะดอกนี้ฟาดไปเท่าไหร่นะครับสามหมื่นสองนะไหลต่อหรือเปล่ามาดิ เจ เอ ต่อเออไปอีกไหลไม่หยุดไหลไม่หยุดไหลเป็นปลาไหลไปเลยนะครับผม อ่าสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปพี่เสือนะครับผมสามารถกดถูกใจกดติดตามพี่เสือได้นะฮะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะฮะ ช่องทางการเล่นตามพี่เสือนะครับผมจะอยู่ใต้คลิปนะครับผมวันนี้นะฮะ bye bye ครับ